Ben

มาเป็นลายขอเกาลายของกอนลายขอก้อนแล้วก็พอขึ้นอขึ้นมาเดี๋ยวเาพอแล้วไมทะลุทะลุเ้อยไอกาแล้วคูเล็กใเห็นปุ๊บว่า เราร้างนเย็นก่อนเนาะแต่ยัง่ามึงนึกถอยู้แล้วก็ติดทะลุก็ติดทะลุทะลุกันผู้เล่นอะมึงนึกเห็ดแบบมึงนึกเลยกัทะลุอะไรกันยังผัว้นโอ้ Okay, okay. เป็นโค้งลังคาเพือนครัวตัวนี้ก็เป็นเพือนครัวเนาะก็ถือว่าเตรียมไก่จ,จะ,ะเป็นฮุกเป็นห้างแล้วเนาะพี่น้องๆเมื่อวานก็เป็นมือที่ฮกของทีมงานเฮาคำนี้จะสองคนเนาะเมื่อวานมือก่อนก็มีทีมงานมาซอยก็คือบอ่บอหมกบ่อของใสามาซอยสำหรับบ่อซุกกัคาร์นำเห็ดหานของพนนเพื่อนน้อง ขึ้นโค้งไว้ไปทีห้อยเดียวบ่เตียงขึ้นโค้งนี่เบิดแลวจังสีไดมังเนาะขึ้นโค้งนี่เบิดแล้วก็สีไดมังเพราะว่าเฮาอาศัยพื้นที่จุดนี้เป็นตัวพักเครื่องเฮาเพราะว่าระดูฝนก็นเลยอาศัยตัวนี้หลังจากเขาขึ้นโค้งนี้จอดแล้วเรียบร้อยจนเบิดแล้วบ่เตียงกับสีไดมังแล้วก็สีไดมุงนะสีไดมุงอะ ก็เปิดกำลับบงใจให้สองคนพวกเขานะพี่องเนาะครับการจอดโครงราคาในครั้งนี้บาเตียงคำกับไดเฮียนฮูนำเบาตอมในอีพีก่อนกะยังบวกเก่งดอกเพี่น้องเต่กะสคิคอยเฮียนฮูไปคอยเฮ็ดคอยใส่ความพยายามขึ้นกะยังน้อยกะยังมีเบาตอมที่เป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นคนคอยคอยแนะนำให้กับเบาเตียงคำเนาะ ขายแห่งสู้แบบบันต่อว้านบ้านนี้บ้านเฮากินเ่าแรงห่วมพามวนใจจำปนประเข่งแม่ไทยรลวกยอดพักใส่ข้างบ้านมาเดินกินเขา่าเสียงยายเท่าเอิญเอาลูกกลาน แต่เฮาหลายปีที <lawsuit royable. S 1> ่ผ่านบิงไล่ความฝันต่อไปพ่อแม่ทียรอข้าวกิ่นบ่อพ่อมุมแหลกจึงเร่เข้ามาขายเบ้บามาน้ำตาตี่ไหลนี่ทอดปลาอกะแหงจันจอิ่นเที่ยวมาไหล ทบดอกทบตนทีหาเอาใสทางเดียวเห็ดได้ก็คือทายตะเวนแยง,งตาคิดหอดทุ่หน้าบ้านเฮาหลับตาเห็นผู้สาวเกา่าได้ข่าวว่าใมีวันแต่ดีใจน้ำพันพวก้าไปเอิญขวัญเจ้าคัง ทุกมือเลิกงานยามแหลงโทรหาแม่พ่อ พบตนสี่หาเอาใสข้างเดียวเฮ็ดได้ก็คือข้ายตเวินแยงตาคิดหอดพุ่งหน้าบ้านเฮาหลับตาเห็นผู้สาวเก่าได้ข่าวว่าใกล้วันแต่ดีใจน้ำพันพวก้าไปเอิญขวัญเจ้าคำเ่ Yeah. เคยหักจึงยังหวังดีคือเก่าบอคิดมากหักไอ้กับเขาเป็นแค่น้องสาวก,ก็พอ,อขับเบียนรถยอกรคมวันน้องจำได้ดีเห็นขบา่านหน้าบ้านหลายทีทางเลขสิบสองที่น้องเคย มื้อจำได้ทุกคำสาวบ้านคุณค่ำยังจำทุกย่า Mưa, chăm đại thúc thăm sao bàn khôn thăm nhưng chăm thuốc nhà khói chép cả sang bò đầy hoàng đứng ai cáp lầm khó khè nham thàn hay như khó ใจพังกียังหาคนดีบ่มีเปลีป่ยนแปลงถึงอ้สิมีคู่แก่งคือเท้าผ้าแดงยังน้องนางไอหากมากีซาแต่ว่าอาจแต่น้องสามไวัยศาสตร์นี้ถึงแมนบ่ได้ขอโลาศาสตร์ไม่วังได้ขอบขอบเป็นลูกนาคา บุญวาสนาเกิดมาตำต่อยแปลงกายเป็นกระหอบน้อยน้อยง่าไม้ได้แต่ลีเอียวมองน้องใจดำลายจะต้องตายด้วยคำสั่งน้องลูกธถนูนายพันม่นองเสียบเข่าท้องต้องขาดใจตายขออธิษฐาน เป็นพา,านญาเด้อแผ่นดินแผ่นฟ้าขอให้สิ่นสั่งมังสาของภูคามีตั้งหลวงลายสาวเมืองอังออให้มาขอให้พ่อแจกยายให้ได้กินให้มันสุนหายแผ่นดินกลาเป็นทะเลขึ้นใหญ่ ใจพังคียังหาคนดีบ่มีเสียมคายศาสตร์นี่ถึงจะต้องตายออกฝากใจไว้กับคนดีโซวี่เรนวนี้อย่างน้อยอย่างน้อยเฮากะยังมีผลงานเดี๋ยวมาเบิ่งของบอตอมบัานนี่โอ้สร้างเมื่อสิบ ครับอันนี้อันนี้เป็นอาจารย์เนาะอาจารย์ที่สอนบอ่ตเตียงกระสิประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ้งอ่าตัวน,นี้กัน,น่าจะแมนนี่ยโอเมนตัวนี้ตอนน,ตน,น,ตน,น,นู้นตอนนู้นตอนนู้นนี่ีสีมือบอ่ตต้อมเบิ้งสีมือบอ่ตเตียงอันนี้สีมือลูกซีดอ่านี่โอ้ยแต่ยากหัวสดโซวเวเซเว เป um, ิ่นไป3ห้าวเฮายังอยู่ห้าเก่าอยู่เอาเอานี่คือการฝึกฝนบ่มีผู้ใดสิเป็นมาตั้งแต่เกิดทุกคนก็ยอมมีครั้งแรกอันนี้คือการจอดเสื่อมเล็กครั้งแรกของเบาเตียงเนาะถือว่าสําเร็จแล้วตัวคงราคาเงินครัวยังตัวใหญ่เด้อบาดนี้เอ้ยพ่อเอ้ยอือหอตนี้แค่อ่า การเริ่มงานซสื่อเนาะยังคงราคาตัวใหญ่ปุ้นทังหลายเลยพี่น้องสิแล้วอยู่บนมือแล้วแท้เดี๋ยวทาเบนหลังจากที่หลังจากที่เขาเสื่อมตัวนี้แล้วกะน่าจะรอรออีกจัหน่อยนึ่งผมและพี่น้องจังสี่ได้ซื้อแผ่นสันไทยหรืออลดสิ่งนี้มา มามุงเนาะต้องให้บอตอมนี่กลับไปเฮ็ดเวียกซอยเมียก่อนเพราะว่าพอเท่าเพิ่นก็พอเท่าบมไม่เท่าไม่เท่าเนาะไม่เท่าเสียชีวิตก็ต้องได้ต้องได้กลับมือน,นี้ก็เป็นกำลังใจให้บอตอมสาวจอยพี่น้องอเ,นะเดี๋ยวบอเตียงก็จะค่อยๆค่อยๆเฮ็ดตัวนี้เนาะถ้าว่าอันนี้แล้วแล้วก็อโอ้ตัวเสื่อม ที mm. ่จร oh, oh, ิงต oh. ัวเสื่อมอมาพี่เนาะมันบดได้เองเออแต่ว่ามันตัวเนี้ยเออมันก็เลยปะกินข้าวบันนี่พี่น้องกินขขาวก่อนพักผ่อนช่วงกินข้าวเลยเนาะข้าว

เต็มที่เนาะแม่ยู่ยอยู่กับพ่อเนาะคักกับยู่กับพ่อกับแม่ยู่กับไผ่เนพอิอยู่กับพ่อ,นะอ,พอ,อได้เป็นได้อยู่กับแม่ลูกฮะแม่หายบอก

oh, hai con con bò cho súi này nữa, hai phe súi bỏ được

หลังจากกินข้าวแล้วพ oh. ี nó nó ่น kh ้องก็เริ่มงานต่อตอนนี้ก็เกือบบ่ายสามเลยเนาะแป๊บเดียวบ่ายสามละโอ้ก็ยังยังเขตนี้น้องพี่น้องบ้นี้ยังเขตนี้หลังจากจอดนี่แล้วกูแหละนเจ้าสี่เตมังหลังคาเพราะว่าเจ้าหน้าสี่บุมีบอนบอลเลียงเนาะก็ไปหาจุดนี้ น่าจะโบรายอยากซ้ำๆกันพี่น้องเลยอยากซ้ำๆกันเอาเดี๋ยวเราเริ่มงานต่อในช่วงแรงจนสองโมงพี่น้องไปพักพอนกินข้าวโมโหแล้ว โมโหตลอดแท้ไอ้น้ำนี่ะเดี๋ยวเอาเอาสิจัดตัวนี้นเล้วอปเดี๋ยววัดก่อนถ้าบตอตอมขึ้นมาแล้วก็ว,วัดทดแล้วฮะหัหนเมรซาวบอุด เมตรเ้าเมตรยี่สิบคูณสี่ห้าสี่ศูนย์เนาะเริม่มเบื้องนี้บัน้างพี่น้องเบือเ้องคันมันควยกับไส้อันหนึ่งมันบ่อเตียงอะไรย่ามั้ ได้ปะได้ยอะดอกสำนันะ้นจอดนี่นไว้เตรียมเป็นรูปเป็นล่างแล้วพีน่น้องเลยฟ้าฝนก็ห่ากัฟ้าแดดอยู่ดีๆมืดมาอีกแล้วมืดมาอีกแล้วเาขาก็สิขึ้นจุดนี้เนาะ